พร้อมนะครับสำหรับรอบนี้ขอเป็นห้องนี้ละกัน ห้องน้ำครับเพราะตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำมากเลยครับพร้อมไหมครับห้องน้ำนะครับเริ่มครับ
ชักโครก
น้ำยาล้างมือครับ
ผ้าเช็ดมือ
ผ้าเช็ดมือครับ น้ำยาล้างห้องน้ำฮะ
กระจก
กระจกครับ ฝักบัวครับ
ม่าน
ม่านครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ราวแขวนม่านนะ
ไอที่ฉีดตูด
เอาเนี่ยสัตว์เอาสายชำระนะครับ ได้ไหมครับหนึ่งฮะสองครับ ผมล้างหน้านะครับ หนึ่งครับ สองครับ ขันน้ำครับ กินนวดครับ ได้ไหมเอ่ยหนึ่ง
น้ำยาบ้วนปาก
ทิชชู่ครับ ได้ไหมครับหนึ่งครับสองครับ สองนะครับสามนะครับโอ้โหได้ผู้โชคดีแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวรับของรางวัลเลยนะครับทั้งสามเลยครับอ่ารับของรางวัลเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับรอบนี้ฮะเราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับที่ได้น้องกระต่ายน้อยนะครับไปเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูป เป็นสีนี้ครับอ่า เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันนะครับ อ่าถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะฮะ ขอบคุณครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมสู่กับกิจกรรมของเรานะฮะแต่บอกได้เลยนะครับว่าเรายังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกหนึ่งช่วงนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะใครที่ไม่ได้ตุ๊กตาไปไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้ามีอีกหนึ่งรอบนะครับแต่สำหรับรอบนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามีผู้โชคดีเนี่ยได้ตุ๊กตาไปแล้วนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ตุ๊กตาแบบนี้นะครับกติกาง่ายๆนะครับกับบูธของเราครับเพียงแค่คุณเข้ามาที่บูธนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เพจนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมสนุกเล่นเกมไขกล่องปริศนาได้เลยและสำหรับรอบนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมีที่พักดีๆนะครับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับรวมถึงนะอยากทราบ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆนะครับหรือกิจกรรมดีๆจาก Wisdom by เอ็ม คิว ดี ซี นะครับคุณสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะหรือเข้ามาแนะนำกิจกรรมดีๆนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วิสดอม บาย เอ็ม คิว ดี ซี ครับและเดี๋ยวเรามาจะเจอกันได้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั่นเองครับสำหรับรอบนี้นะครับใครที่อยากได้ของรางวัลนะฮะรีบมาเลยนะครับเพราะบอกได้เลยครับว่าวันนี้ครับ Wisdom by เอ็ม คิว ดี ซี ของเราครับ มีของรางวัลและความสนุกและความสุขมาแจกกับทุกท่านเพียบเลยนะฮะ และเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบครับ นอกจากคุณจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมแล้วนะฮะ เราได้รับเกียรตินะครับจากศิลปินนะฮะ แต่ไม่บอกว่าเป็นใครนะฮะ อยากทราบว่าวันนี้เซเลบศิลปินที่จะมาอยู่บูธกับเราเป็นใครนั้น เดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่ในอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับรอบนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในรอบหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่บูธของ True Corporation นะคะ แล้วก็ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานของคอนเสิร์ต True Present ETCJounery Concert นะคะ ตอนนี้หลายๆคนคือมีทั้งกล้องมีทั้งการจับตามองที่บูธของ True Corporation มารอคอยใครคะ เอม และใครอีกคะ น้ำ โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ แน่นอนค่ะสองสาวนี้นะคะเขาจะอยู่กันที่บูธของ True Corporation กันอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนที่จะให้เขามาเชิญชวนทุกคนไปชมคอนเสิร์ตอย่างสนุกสนานค่ะ วันนี้นะคะ True Corporation นะคะก็มาแนะนำอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆนะคะซึ่งทุกท่านค่ะสามารถที่จะรับฟังนะคะ อี ที ซี หรือว่าจะเป็นเพลงนะคะหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะคะผ่านแอปพลิเคชันของ True ไอ ดี กันได้นะคะดาวน์โหลดกันได้แล้วในวันนี้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันดีๆ อย่าง True ไอ ดี นะคะแล้วก็มีนะคะทั้งฟุตบอลนะคะหรือว่าจะเป็นความบันเทิงต่างๆค่ะรวมไปถึงนะคะนี่เลยมีสิทธิประโยชน์แล้วก็ส่วนลดต่างๆนะคะจากแอปพลิเคชันของ True ไอ ดี ให้ทุกท่านนะคะที่เป็นลูกค้าของ True Move X นะคะได้รับสิทธิพิเศษ แล้วก็รับชมกันได้ฟรีจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะสำหรับแอปพลิเคชันจาก True ไอ ดี นี้ค่ะ ยังสามารถที่จะบันทึกความทรงจำนะคะรูปภาพวิดีโอเบอร์โทรนะคะผ่าน Cloud Storage ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญวันนี้ท่านไหนที่มาชมคอนเสิร์ต อี ที ซี ขอดูมือหน่อยค่ะ อ้าวนะคะ คือมือมือมือสูงไม่ได้เพราะถือกล้องอยู่ใช่ไหมคะอ้าวแล้วคนไหนที่มารอพบเกรซคะวันนี้ หลายคนเลย ไหนคนไหนมารอพบคุณเอม คนไหนมารอพบคุณน้ำ อ้าวขอเสียงทุกคนดังๆหนึ่งครั้งค่ะ โอ้โหนะคะอ้าวล่ะนั้นตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนค่ะได้พบเจอทั้งคุณเอมและคุณน้ำนะคะ ขอเสียงต้อนรับดังๆให้กับคุณเอและเออคุณเอมและคุณน้ำ เอ เอฟ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เสียงเบามากเลยค่ะ
อ๋อ
วันนี้เสียงเบามากเลยค่ะทุกคน
คือแทบจะไม่อยากเดินออกมาเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
งั้นขอเสียงดังๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ อ่าจะได้ยัง
ดีขึ้นดี
ก็ดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ตามอายุอานาเขานะแต่ละคน
ดีขึ้น
โอ้โห
โอ้โห ไม่มีเสียงกันเลย
นะ
มากันตั้งแต่เช้าแล้ว
คือแต่ละคนเนี่ยมาก่อนที่จะมาตั้งบูธอีกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ ก็จะเป็นประจำประจำเวลามีคอนเสิร์ตก็คือมาก่อนกลับทีหลัง
อืม
สโลแกนนะคะ
ค่ะอ๋อสโลแกนนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่มาพร้อมอาหารและเครื่องดื่มมากมายขอบคุณมากมาก
นี่ นะคะอ่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่นี้เขาอยากจะมาถ่ายรูปกับคุณเอมกับคุณน้ำ
ค่ะ
อ่าถ่ายได้ไหม
ได้
ได้ได้
ถ่ายได้เนาะถ่ายได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยว
ไปได้ ใช่
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้ที่บูธของ True อะค่ะเราจะมีกิจกรรมแจกเป็นบัตร
ค่ะ อ่า
Meet and Greet วันนี้เรามาชมคอนเสิร์ตของ
ว้าว
อี ที ซี
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีบัตร Meet and Greet ของ อี ที ซี แจก
ได้เลย
นะคะทีนี้เนี่ยอยากจะให้นะคะทุกคนเนี่ยที่อยากจะมาถ่ายรูปที่บูธของเรานะคะถ่ายรูปแล้วเนี่ยให้แฮชแท็ก
ค่ะ ใช่
True อี ที ซี Journey Concert ใช่ค่ะ
Journey Concert
แล้วก็โพสต์ไปบน Facebook
อ่า
อ่านะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ฝันที่เป็นจริง และก่อนที่จะได้มาถ่ายรูปกับคุณเอกับคุณน้ำ
ค่ะ
นะและก่อนที่จะได้เป็น ยี่สิบ คนที่จะได้เข้าไป Meet and Greet กับ อี ที ซี
ค่ะ
ยี่สิบ คนนั้นค่ะ จะต้องใช้โทรศัพท์มือถือของ True Move S อ่า
แน่นอนทุกคนต้องใช้เพราะว่าเราฟังเพลงของเอมหรือเพลงของน้ำหรือเพลงใครๆก็ต้องใช้
แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
True Move H เท่านั้น
นี่
อ่า
การันตีแบบนี้ใช่ไหมคะ
การันตีเลย
จริงไหมคะ ใช้ True Move S หรือเปล่า ขอเสียงคนใช้ True Move S หน่อยเร็ว
น่ารักที่สุด
เสียงดังฟังชัด
เราเป็นตัวอย่างค่ะ
ค่ะไหนคะ
เรามีเรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชันนี้
ขอดูสิคะ นี
เราจะโชว์ให้ดูแอปพลิเคชันนี้นะคะชื่อว่า
่
True ไอ ดี เป็นแบบนี้
นี่หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ใช่แล้ว
นี่เหมือนเหมือนบนโทรศัพท์มือถือของทุกคนหรือเปล่า
ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะคะเข้าไปที่ App Store หรือหรือ
Play Store ก็ได้
Play Store ก็ได้นะคะแล้วดาวน์โหลดกันมาเลยอ่ามีทั้งทีวี
อ่า ค่ะ
Movie Music นะคะหลายๆเพลงของ อี ที ซี ก็อยู่ในนี้ด้วย The Best of อี ที ซี อย่างนี้เลย
นี
โหลดกัน่ได้ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเพลงของทางคุณเอมกับคุณน้ำในนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็รับฟังกันได้ด้วย
ค่ะก็หวังว่าเพลงใหม่ก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ค่ะเร็วๆนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวก็รอเวลากันก่อนนะคะ
เออ รอกันไป
ตอนนี้รอกันไปก่อนแป๊บเดียวนะคะ
รอกันไปก่อนอ่าใช่แล้ว
อ่าแล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้คนที่อยากจะมาถ่ายรูปและอยากจะมาลุ้นบัตร Meet and Greet กับ อี ที ซี และอยากจะมาใกล้ชิดกับคุณเอมกับคุณน้ำนะคะให้มาถ่ายรูปกันก่อนดีไหมหรือว่าอยากจะแจกของก่อน
ค่ะ ได้เลย เออได้หมดนะคะ <laughs> ไม่ติดอะไร
แจกก่อนไหมแจกก่อนดีกว่าเนาะ
ติดอะไร แจกเหรอ
อ่า เดี๋ยวก่อนอื่น
อ่า
แจกได้เลยค่ะคือแจกก่อน
แจกได้เลยมีใคร มีใครที่โหลด True ไอ ดี ไว้ไหมคะ ในโทรศัพท์มือถือ
เราต้องเล่นเกมก่อนสักนิดนึง
มีไหมมีไหมเอาขอดูเลย ขอดูเลย
ค่ะ
ขอดูเล่าไปเลย
ขอดูแล้วเอาไปเลยไหน
มีเป้ามีเป้าเอามาโชว์แล้วเดี๋ยวให้เลย
นำมาโชว์ด้านหน้าเลยค่ะ
เดินมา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 
อ่า ต้องเดินเข้ามารับกับมือเลยค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดินมารับกับมือเลยนะคะเชิญเลยนะคะ
มาเร็ว
สวัสดีครับพี่ปุ๊
มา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 
รับไปเลย
เออ
เออโอเค
รับไปแล้วถ่ายรูปด้วยไหม
ขอดูได้อีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งมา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 เชิญ
ต้องต้องถ่ายเป็นที่ระลึกด้วยไหม
ไหน
ค่ะ
มา
ไหน
ไหนขอดูหน่อย
เลยค่ะ
เข้าไปดูก่อนเช็คแอป
ไหนไหนไหน True ไอ ดี
อ่าโอเค
True ไอ ดี อันนี้ True You
อ๋อ
อ๋อไม่ผิดอันนี้ True You
ค่ะตอนนี้นะคะคือมีทั้งแฟนคลับหลายคนมากแต่ถ้าใครที่ใช้
ใช่ต้องเป็น True ไอดีค่ะ โอเค
True Move S นะคะแล้วในโทรศัพท์มือถือมีรูปของคุณเอมและคุณน้ำมากที่สุดหนึ่งท่านนะคะเดินมาเลยรับไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ใครที่คิดว่ารักกันเหนียวแน่นจริงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอคนที่มีรูปเอ็มหรือน้ำเป็นวอลเปเปอร์ก่อนเลย
อ่า
มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
นี่
มีหรือเปล่าอ้าวมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเลือก
เอออย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
เชิญเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกที
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเมื่อกี้ได้แล้วหรือเปล่าได้
เดินเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามา
แล้วได้แล้วรอก่อนอ่ะมานี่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 
เชิญเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
มานี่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 
มามามา อ่า
นี่นี่นี่
งามมากค่ะ
โอ้ยน่ารักใส่เสื้อโบหงมาด้ว
อ่า
อ่ามีไหมคะ
ย
มีใครมีรูปเอ็มหรือน้ำเป็นวอลเปเปอร์ไหมคะ และใช้ True นะคะ
น่ะขยับมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เอา
ใช้ True ไหมคะ
มา แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะเชิญ
โอเค อ่
เอามาเอามามีใครมีรูป
เลยค่ะ อ่ามาเลยค่ะ
า อย่าเปลี่ยนตอนนี้นะใครเปลี่ยนตอนนี้โกงนะ
ใครใครมีมาเร็วค่ะ
โกงนะ เออ
ค่ะ
ได้ iPad ได้
อ่าได้ได้นำมาเลยค่ะ
วันนี้ True มามอบความสุข
มา
ใครที่ใช้ True แล้วมีรูปเอ็มและน้ำ
ยก
อย่าสั่นยึกยึกสิ
เชิญเลยค่ะ
เปิดหน้าจอกันด้วยดีไหมคะ
มือถือด้วยแล้วมัน อย่าสั่นยึกยึกสิ
เปิดหน้าจอให้ดูด้วยนิดนึง
โอ้ อันนี้ดีค่ะรูปนี้ดี
ทุกคนจะได้เข้าใจว่าเวลามายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันเป็นยังไงบ้าง
รูปนี้ดี
สั่นดิดูสิดูกล้องสิทุกคน
คือ โอเคค่ะ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับ True for You อย่าไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่แล้วก็มี อ่ะโชว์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 
นี
นี่่แล้วใช้ True Move นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ของที่ระลึกมอบให้กับคนที่มีรูปเป็นวอลเปเปอร์ก่อนไหมคะ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ
อ่ะได้
เชิญตรงกลาง
อ่า
ค่ะ
เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ เอ็มกับคุณน้ำมอบเลย แล้วก็ขอถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ เดี๋ยว ค่ะด้านนี้เลยค่ะขอโทษค่ะ อ่า
ถ่ายรูปรวมกันค่ะ
อ่าขอถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ อ่าหันทรูออกมานิดนึงโอเค
ชิดกันหน่อยชิดชิดหน่อยชิดในชิดใน
ชิดๆกันนิดนึง
อ่า
โทษนะครับโทษนะครับ อ่ะขอมองกล้องนี้หน่อยนะ
นี่เลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
นี่นะเป็นแฟนคลับนะคะที่แบบว่าเหนียวแน่นไวแล้วก็
อ่า
นะ จริงจังมากนะคะ
หนึ่งสองสาม
ดีงามค่ะนะคะตอนนี้ดีต่อใจมากเลยนะคะกับที่บูธของ True นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมใครที่อยากจะ Meet and Greet กับ อี ที ซี นะคะในช่วงก่อนเอ่อหลังเลิกคอนเสิร์ตนะคะเพียงแค่มา ถ่ายรูปที่บูธนะคะของ True นะคะในช่วงเวลานี้จะมีรูปของคุณเอมกับคุณน้ำด้วยนะคะหรือว่าจะมีรูปนะคะที่บูธของ
อ่า ค่ะ
True นะคะและที่สำคัญคือต้องมี อี ที ซี Journey Concert ที่บูธ True
ค่ะ
นะคะแล้วต้องใช้ True Move S พร้อมกับแอปพลิเคชันของ True ไอ ดี อ่า
แน่นอน
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเปิดให้ ยี่สิบ คนแรกที่มีเงื่อนไขตามที่บอกมารับบัตร Meet and Greet กันก่อนดีกว่า
ว้า
อ่า
ว
จะบอกเลยว่าพี่ๆวง ดี ซี เนี่ยหล่อทุกคน
หล่อจริงค่ะ
ใครที่ได้ Meet and Greet จะเป็นผู้โชคดีมากๆ ถ้าไม่มีใครเราจะเป็นคนแรก
นี่
ที่จะเข้าไป Meet and Greet ก่อน มีใครมามาคนแรกมาเลยค่ะ
ณตอนนี้ใครที่มีครบทุกอย่างเดินเข้ามาเลยค่ะ เพื่อมารับบัตร Meet and Greet หลังคอนเสิร์ต
อ่า
อีที ซี ไหนขอดูหน่อยแล้วมา
มีแอปพลิเคชัน
มี
True ไอ
มีอะไรบ้างนะคะ
ดี นี่ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโหลดได้
แล้วก็ขอ
โหวตเลยพี่หลงพี่โหวต
ได้
มี
เร็ว
มี True Music ด้วยไหมคะ มีด้วย มีอยู่แล้วนะคะอ่าได้เลยนะคะอ้าวมีอีกไหมคะ
ได้ได้เลย
นี่เดี๋ยวเปิดโชว์กันเลย
อ่าถูกต้องค่ะ
อ่ามีอีกไหมคะ
อย่าลืมนะคะใช้ True Move S มี True ไอ ดี แล้วก็ถ่ายรูปที่บูธเรา ถ้ายังไม่ได้ถ่ายถ่ายได้เลยนะคะตอนนี้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมแฮชแท็ก Facebook
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
อ่ะถ่ายรูปมาเดี๋ยวช่วยถ่ายให้
ฟรีไหมคะฟรีไหม
ฟี่ไหมฟี่ไหมฟี่นี่คือเซลฟี่ใช่ไหมคะ
ได้เดี๋ยวหนูถือให้ได้เลยมาหนึ่งสองสาม
นะคะ
อ่าหรือว่าพี่อยากจะถ่าย
มาเชิญเลยค่ะท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะเชิญได้นะคะมารับบัตร
ไหมไหมไหม
Meet and Greet กับ อี ที ซี ได้อ่ะเชิญท่านนี้ที่โต๊ะด้านข้างเลยค่ะด้านซ้ายเลยนะคะ
นี่คะ ได้ง่ายมากๆเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ถึง ยี่สิบ คนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ใครที่มีแอปพลิเคชันนะคะ True ไอ ดี แล้วก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ เพื่อจะได้เข้าไป Meet and Greet กับพี่ๆ อี ที ซี หลังคอนเสิร์ตค่ะ เข้ามาเลย
อ่าเดี๋ยวในระหว่างนี้ค่ะขออนุญาตให้คุณเอกับคุณน้ำฝากผลงานให้กับแฟนคลับกันก่อนดีกว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรอฟังก่อนแล้วค่อยมาถ่ายรูปแน่เลยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากสาวสวยก่อน
เรียงงานเยอะเยอะตอนเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่คือพูดเหมือนเดิมไงทุกคนก็ฟังกันไปแล้วไงก็มีละครนะคะทางช่องสามนะคะเรื่องบ่วงหงส์ค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็อย่างที่ทวิตบอกไปวันที่ยี่สิบแปดนะคะจะมีเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ให้ทุกคนไปนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ยังมีเพลงอยู่ให้ดาวน์โหลดกันได้นะคะเอาที่สบายใจค่ะแล้วก็มีรายการจัดรายการที่ True Music ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะของน้ำก็ตอนนี้ละครทางช่องสามก็ยัง on air อยู่นะคะก็เรื่องบ่วงหงส์รับบทเป็นการใดยังไงก็ฝากด้วยนะคะพี่ๆที่เป็น แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไทยนะคะหรือว่าพี่ๆ อี ที ซี ก็ฝากช่วยดูกันด้วยนะคะส่วนเพลงก็กำลังทำกันอยู่ขอให้อดใจรอสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะออกมาอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะในอนาคตนี้ต้องมีอยู่ในแอปของ True ไอ ดี แน่นอนนะคะ
แน่นอนเลยค่ะ
นี่รอฟังกันได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะทั้งสองสาวค่ะอาจจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยมาถ่ายรูปกันได้นะคะในช่วงนี้เดี๋ยวให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันได้เลยต้องขอบคุณทั้งคุณเอมแล้วก็คุณน้ำมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะตอนนี้ค่ะที่บูธของ True นะคะยังมีบัตร ของนะคะท่านที่เป็นแฟนคลับของ อี ที ซี นะคะมา Meet and Greet ในช่วงท้ายนะคะของคอนเสิร์ตกันได้นะคะกติกาของเราเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือของ True Move S นะคะแล้วก็มีแอปพลิเคชันของ True ไอ ดี อ่ะเรียนเชิญเลยค่ะเชิญตามอัธยาศัยได้เลยนะคะนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมว่า ต้องมี Facebook ไหนท่านไหนคือคือระหว่างที่เรายืนกันอยู่ทางด้านนี้ค่ะคุณเอมคุณน้ำเขาไปแอบอยู่ทางด้านโน้นคุยไปลงทะเบียนกันกับเจ้าหน้าที่ด้านโน้นอ่ะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เรามีนะคะ True Move H Gift นะคะของรางวัลพิเศษใครที่ถ่ายรูปนะคะกับ Mock Up จาก True Move H Gift นะคะอยู่ทางด้านข้างนะคะที่โต๊ะข้างเวทีนะคะก็สามารถที่จะแฮชแท็กโพสต์ Facebook กับ True Move H Gift กันได้เลยนะคะรับของรางวัลพิเศษกันจาก True Corporation ค่ะแล้ววันนี้ก็ฝากแอปพลิเคชันดีๆนะคะอย่าง True ไอ ดี นะคะแอปพลิเคชันที่จะทำให้ทุกคนนะคะใช้ ไอ ดี เดียวเติมเต็มทุกความสุขทุกไลฟ์สไตล์ฟังทั้งเพลงดูฟุตบอลนะคะรับความบันเทิงกันได้นะคะที่เดียวจบครบทุกความต้องการนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะขอให้ชมความสุขอย่างเอ่อขอให้ชมคอนเสิร์ตอย่างมีความสุขนะคะเชิญเลยค่ะถ่ายรูปกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไงให้ขอขอให้ถ่ายรูปรวมกับแฟนคลับ ได้เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวรบกวนแฟนคลับถ่ายรูปรวมกับน้องๆหน่อยนะครับอ่ารบกวนหน่อยครับเข้ามาหน่อยฮะเข้ามาหน่อยนะครับ พร้อมเชิญเลยครับ
เดินค่ะเดินค่ะจัดที่ให้เอาอะไรมันเนี่ยตาอะไรเนี่ย
น้องหายไปแล้วครับ น้องหายนั่งให้น้องยืนนิดนึงโอเค
มาพี่แป้มา
รบกวนถือป๊อปอัพให้ผมนิดนึงนะครับ ขอพื้นที่ให้น้องเข้านิดนึงโอเค
ปิดฟูขยับปิดฟูเอาไปให้ค่ะ ช่วยเดียวขึ้นนิดนึงได้ไหมคะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม มองกล้องนี้มองกล้องนี้นะครับ กล้องนี้ด้วยนะครับกล้องนี้นะครับ มองกล้องครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่บูธของเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยนั่นเอง วันนี้แน่นอนเลยค่ะ หลายๆคนนะคะบอกว่ามางานคอนเสิร์ตแบบนี้แล้ว อยากได้ของสักหนึ่งสิ่งนะคะที่เข้าไปโบกไม้โบกมือด้านในคอนเสิร์ตได้ ตอนนี้ค่ะเราแจกให้เลยนะคะสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกที่มาที่ด้านหน้าบูธของเรา โอ้โห อันนั้นเอามาจากไหนคะ เยอะมากเลยหนึ่งคนเท่านั้นเอาไปเลยสามอัน แจกเลยค่ะมาค่ะ ยี่สิบ ท่านค่ะ ยี่สิบ ท่านนะคะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นมาค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้า หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าแล้วนะ สิบหก สิบหกค่ะ สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดแล้ว สิบแปดค่ะ สิบแปด สิบเก้า อ่ะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน สิบแปดค่ะ สิบแปด อีกสองอันค่ะ สองอันสุดท้ายเท่านั้นค่ะ มาค่ะ เอาไหมคะ อันนี้สามารถเอาไปโบกด้านในได้นะคะ เขาบอกว่าอันนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่อยากได้บัตร Meet and Greet มีใครอยากได้บัตร Meet and Greet กับพี่ๆ อี ที ซี ไหมจ๊ะ อยากได้เหรอ อยากได้ใครอยากได้ เดินมาเลยค่ะ เดินมาที่บูธอ่ะอยู่ไหนจ๊ะ เดินมาได้เลยนะคะที่บูธของเมืองไทยประกันชีวิต เรามีคำถามง่ายๆ ง่ายจริงๆคราวนี้ คำถามของเราถามว่า บริษัทประกันภัยที่ดีที่สุดในประเทศไทยคือบริษัทอะไร โอ้ยตายตายตายใครจะตอบให้ ให้ ให้ กระโดดค่ะฮึบด้านนี้ค่ะ ตอบว่า เมืองไทยประกันชีวิตแจกค่ะ คำถามต่อไปถามว่าเมืองไทยประกันชีวิตของเรามีบัตรอยู่หนึ่งใบ บัตรนั้นสามารถที่จะใช้นะคะ มีกิจกรรมของเราเยอะแยะมากมาย ใช้เป็นส่วนลดร้านค้าร้านอาหารได้ด้วย บัตรนั้นเรียกว่าบัตรอะไร ใครจะตอบให้ ให้ เอามือจับหูก่อน มือจับหู ใครจะตอบให้ ใครจะตอบให้ ให้ ให้ ยกมือค่ะ ด้านนี้ค่ะ เมืองไทยสมายคลับ เอาแล้ว พี่มาเล่นกับหนูทุกรอบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาคำถามง่ายๆให้พี่
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปแต่งตัวก่อน
หนูอยากจะถามพี่ว่าหนูเจาะจงพี่เลยนะ ถามพี่ว่า เมืองไทยประกันชีวิตของเรา ได้รับรางวัล ว้าวอันดับหนึ่งสิบปีซ้อนแจกค่ะ ต่อไปต่อไป เมืองไทย
สมายคลับของเราเขามีเบอร์ call center ด้วย อยากถามเอาหาใหญ่ หาใหญ่เลย เบอร์ call center ของเราคือเบอร์อะไร หนึ่งเจ็ดหกหกค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าจะต่อเข้าเมืองไทยสมายคลับเลย จะต้องกดหมายเลขอะไร เอาแล้วกดอะไรคะ กดสี่รู้ได้ไงอ่ะ ค่ะ โธ่ต้องบอกว่ารู้อยู่แล้ว เอาใหม่ รู้ได้ไงคะ เออ รู้อยู่แล้ว เออเดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด ให้ทันนะคะ ต่อไป ต่อไป เราจะถามว่า เมืองไทยประกันชีวิตของเรา มีตัวภาษาไทยทั้งหมดกี่ตัวสระและพยัญชนะ เมืองไทยประกันชีวิต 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 กี่ตัวคะ กี่ตัวคะ